เริ่มขายไข่ไก่ EP ที่ 44 ถ้าวันนี้ไม่มีใครซื้อไข่จากเขา เขาอาจไม่มีเงินพาแม่ไปหาหมอ ลูกอาจไม่มีนมกิน แล้วไข่ฟองละ 3 บาทยังเป็นแค่อาหารอยู่เหรอ ครอบครัวเล็กๆ หลังตลาดมีพ่อแม่ลูกอีก2คน แม่เริ่มรับไข่จากฟาร์มใกล้บ้านมาขาย แรกๆวันละ 5 แผงวางโต๊ะพับหน้าบ้าน ไม่มีแอป ไม่มีเพจ มีแต่ความตั้งใจกับคำพูดที่บอกลูกว่าเดี๋ยวแม่ขายได้ ลูกจะได้มีกิน วันหนึ่งมีคนมาซื้อไข่แล้วกลับมาบอกว่าไข่แม่อร่อยไม่คาวเลย แม่เริ่มถ่ายรูปไข่ลง TikTok และสื่อออนไลน์อื่นๆ เริ่มเขียนคำว่าฟองละ 4 บาทจากใจแม่ คนเริ่มแชร์ เริ่มสั่งจาก 5 แผงเป็น 10 แผงเป็น 100 แผง จากแม่คนเดียวกลายเป็นทั้งบ้านช่วยกันขายไข่ พ่อออกจากงานประจำมาช่วยส่งไข่ ลูกเรียนรู้การจัดเรียงไข่ขึ้นรถ ยายช่วยล้างถาดเปล่า ไข่ไก่กลายเป็นงานประจำของทุกคน รายได้วันละพันเป็น 3,000 และก็แตะ 5,000 ไม่ใช่ฟาร์ม ไม่ใช่บริษัท แค่บ้านธรรมดาที่จริงใจกับไข่ทุกฟอง แม่เคยพูดกับลูกว่าแม่ไม่รู้จะขายได้อีกนานแค่ไหน แต่แม่อยากให้หนูรู้ว่าไข่พวกนี้คือโอกาส โอกาสได้เรียน โอกาสรักษายาย โอกาสมีชีวิตที่ดีขึ้น มันคือสิ่งที่ทำให้เราทุกคนอยู่ได้ วันนี้พวกเขามีลูกค้าประจำ มีคนสั่งทางไลน์ทุกวัน ลูกได้เรียนพิเศษ พ่อไม่ต้องทำงานนอกบ้าน ทั้งหมดนี้เพราะไข่ไก่ฟองละ 3 บาท 4 บาท และหัวใจที่เชื่อว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตได้ ไข่ไม่ใช่แค่อาหารสำหรับบางบ้าน มันคืออาชีพ คือโรงเรียน คือเงินรักษาแม่ คือความหวังของทั้งครอบครัว ขายไข่เท่ากับเปลี่ยนชีวิตผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่คิงส์เอ้กส์ยินดีแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการค้าไข่ไก่ให้ปังตังมาเต็มกระเป๋า สวัสดีครับ